ครับวันนี้เราเอา TRITON นะครับมิตซู TRITON นะครับ เอามา test นะครับ test แก๊สนะครับ ก็คันนี้ รถเดิมนะครับใช้งานนะครับ เดิมทีรถคันนี้ใช้แก๊สอยู่หลักๆอยู่แล้วแหละ แต่คันนี้ อืดมากไปขี่ไปขี่มารอบแล้วไปลองขับขี่ดูรอบหนึ่งแต่ว่า ก็ มันมีแย่กว่านี้นะมันมีคันอื่นแย่กว่านี้แต่คันนี้ก็ถือว่าอืดแหละอืดเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้แย่ขนาดเข้าที่คันที่เจอมาที่หนักๆนะฮะอ่า ก็ กินแก๊สด้วยเพราะว่าเราลองวัดแรงม้าดูแล้วเนี่ย เหตุที่ทำให้รถอืดเพราะว่า ค่าแลมด้าหรือว่าค่าค่าส่วนผสมแก๊สเนี่ย ค่อนข้างติดไปทางหนาเยอะมากนะครับอ่าก็ คันนี้ อ่า แรงม้าเดิมเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบสองเองนะฮะเพราะว่า เดิมอะแรงม้าที่เขาเคลมมาอย่างเครื่องไอ้พวกนี้สองพันสี่นะฮะร้อยกว่าแต่จริงๆอ่ะพอเอาจริงพอรถมันใช้แก๊สแล้วไม่สมบูรณ์อายุเครื่อง อ่าสามแสนแปดแล้วนะครับไมล์นะครับ ก็เป็นธรรมดาแรงม้าก็เรี่ยวแรงก็หายไปนะฮะอ่าแล้วก็หน่วยที่เราวัดเนี่ยมันเป็นวัดที่ล้อนะครับอ่า แล้วก็ มันไม่ถึงนะครับวัดจริงมันไม่ถึง มันได้ประมาณห้าสิบสองเองนะฮะเนี่ยมันมันไม่ไปนะครับกดแล้วมันก็อูดไม่ไปนะฮะ หลังจากจูนแล้วเนี่ยขึ้นมาเจ็ดสิบแปดม้านะครับ ก็ขึ้นอีกมาอีกยี่สิบสี่แรงม้าเนี่ย เพียงพอต่อการใช้งานเลยแรงบิดนี่แบบว่า แรงบิดนี่คือแตะมาแตะมานะครับเดิมทีรถคันนี้เกียร์สี่ไม่อยากจะขึ้นร้อยอ่ะนะครับ เหยียบพูดง่ายว่าแทบจะลงไปดันตูดช่วยเลยนะฮะมันไม่ขึ้นนะฮะมันไม่ขึ้นแล้วเหยียบหนักเท้ามาก คันเร่งหนักนะครับ คำว่าคันเร่งหนักก็คือเหยียบแล้วเนี่ยมันไม่ตอบสนองนะครับเหยียบไปอ่ะมันมันมี คันเร่งอ่ะเหยียบไปแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหนักมากนะครับแล้วรอบเดินช้าแล้วกินแก๊สด้วยนะครับคันนี้น่าจะกินแก๊สเยอะเพราะว่าผมดูจากแลมด้าที่เกิดขึ้นจาก ของเดิมเนี่ยรู้เลยว่า คันนี้น่าน่าจะกินนะฮะอ่า คือเราปรับลดลงด้วยซ้ำนะครับปรับลดลงเยอะด้วยนะเยอะเยอะกว่าเดิมด้วยถือว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อ่าปรากฏว่า แรงม้าแรงบิดมาเลยนะครับแรงม้าแรงบิดมาเลยนะครับ พอเวลาทำไมส่วนผสมหนาแล้วรถมันถึงอืดนะครับอ่ะบางคนที่ไม่มีความรู้เนี่ย อ่าส่วนผสมหนาทำไมรถถึงอืดนะครับ แรงม้าเนี่ยนะครับ speed เกิดจากการเผาไหม้เร็วนะฮะอ่าการเผาไหม้สันดาปที่รวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ส่วนผสมที่ติดไปทางบางนะครับอ่าบางคืออะไรบางคือเหมือนกับว่าอ่า เรา อากาศเทียบต่อหนึ่งส่วน นะครับ เอ้ยน้ำมัน น้ำมันหนึ่งส่วนอากาศสมมุติว่าอากาศปกติที่ดีเนี่ยคือใช้สิบห้าส่วนแต่ ถ้าเราอยากให้มีแรงม้าเราอาจจะใช้อากาศสิบเจ็ดส่วนน้ำมันที่เทียบที่หนึ่งส่วนเท่าเดิมนะครับอ่าอากาศเพิ่มขึ้น แต่ น้ำมันอะเท่าเดิมนะครับแต่คราวนี้เครื่องเบนซินเนี่ยมันเอาอากาศเพิ่มไม่ได้มันไม่มีการอัดเทอร์โบอะไรนะฮะ มันเป็นอากาศดูดเข้าธรรมชาติหรือว่าเครื่อง เอ็น เอ นะครับ เป็นเอ่อไม่มีระบบอัดอากาศเพราะนั้นเราทำไง คือเราก็ทำการลดส่วนผสมคืออากาศมันเข้าได้เท่าเดิมแต่ก็ทำการลดส่วนผสมเอา นะครับมันก็เกิดทำให้มีแรงม้าหรือ speed นะครับอ่าถ้าเกิดการเผาไหม้เร็วเมื่อไหร่นะฮะมันจะมี speed ขึ้นมาทันทีไมล์จะเดินงี้นะตื้อแบบเดินเร็วนะฮะ อ่า แต่ถ้าการเผาไหม้ที่หนานะครับ ก็คือว่าการเผาไหม้ช้าส่วนผสมหนา ไมล์เนี่ยจะเดินช้าสังเกตนะครับอ่าแล้วก็ ตื้อนะครับตื้อนะครับ speed ไม่เดินเลยนะครับเร่งแล้วความเร็วอยู่กับที่นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าบางเกินไป ก็จะทำให้รถไม่มีแรงบิดด้วยนะครับมีแรงม้าแต่แรงบิดจะหายไปส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง พอดีทั้งสองอย่างทั้ง ทั้งแรงม้าแรงบิดนะครับเพราะฉะนั้นส่วนผสมมันก็จะมีจุดของมันอยู่ที่ดีที่สุดนะครับอ่าคราวนี้ถ้ามันเข้าที่แล้วเนี่ย รถอาจจะไม่กิน แต่จะวิ่งกว่าเดิมอ่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่า อ่าถ้าส่วนผสมหนาเนี่ยมันทิ้งทิ้งเชื้อเพลิงไปเฉยเลยนะครับทิ้งเชื้อเพลิงไปเฉยแต่ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมาเลยนะฮะ เนี่ยตอนนี้ผมเข้าเกียร์ห้าสุดท้ายเนี่ยนะครับ final นะฮะ เหยียบเบาๆเนี่ยรถอ่ะเดินขึ้นร้อยแบบง่ายๆนะครับ มันมี speed คือมันมีแรงม้าไงแรงม้ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยเหยียบขึ้นร้อยง่ายๆเลยนะครับเบาเท้าเลยนะฮะ แต่ถ้าเดิมทีเนี่ย เกียร์ห้าเนี่ย ยิ่งเกียร์หนักเกียร์หนักก็คือว่า อัตราทดต่ำนะฮะ มันจะทำให้ให้รถอ่ะยิ่งตื้อเข้าไปใหญ่เลยนะครับพอเวลาเกียร์หนักนะครับถ้ารถไม่มีกำลังเนี่ยตอนนี้เกียร์ห้าเนี่ยรถยังเหยียบเบาเท้ายังลื่นนะครับ นี่ไมล์สามแสนแปดนะเนี่ยนะครับ อ่าถ้ารถที่เครื่องไม่ได้ โทรมขนาดนี้นะฮะมันจะได้ดีกว่านี้อีกนะฮะอ่าคราวนี้ อ่า เราก็ทำการ remap แล้วก็ปรับจูนแก๊สด้วยนะฮะตอนนี้เราก็ปรับแก๊สกันมาปรับจากบน dyno มาแล้วก็มาปรับข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเอาให้ match ที่สุดนะครับอ่าเอาให้ match ที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้เราก็วิ่งมาลองตรงสนามกอล์ฟอัลไพน์นะฮะอ่าก็ห่างจากร้านมาประมาณแปดโลนะฮะอ่า เราก็อืมนี่นะครับลองดูกราฟแรงม้านะครับ เดิมทีเนี่ยโอ้โหแรงม้าแบบว่า ต่ำมากแล้วหัวตกตกตกนะครับถ้าดูที่กราฟนะครับหัวมันจะตกลงนะครับ อ่าลองถ่ายที่กราฟ เห็นไหมอันสีเขียวเนี่ยคือแรงม้าหัวตกตกตกแต่อันเนี้ยหัวมันเชิดขึ้นไปนะครับ เห็นไหมหัวมันเชิดขึ้นไปแบบชัดเจนนะครับ อ่า คืออันนี้หัวตกแต่อันนี้หัวเชิด นั่นหมายถึงว่าถ้ายิ่งรอบสูงมาก ยิ่งตกก็คือพูดง่ายว่าพอ สามพัน พอ สี่พัน ห้าพันเนี่ยมันไม่ไปแล้ว รถที่ไม่มีแรงม้านะมันมันตื้อยิ่งเร่งยิ่งตื้อนะครับ แต่ถ้ารถที่มีแรงม้า มันจะเบารอบมันจะเดินเบาเลยนะฮะอ่า เดินเหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่ได้ใช้เรี่ยวแรงอะไรเยอะแยะ แต่สามารถเดินรอบได้นะฮะ แต่ถ้ารถที่มันตื้อเนี่ยเดินรอบไม่ได้ รอบมันไม่จบนะ มันจะเออเข็มว่ารอบจะเหมือนสั่นๆแต่ไม่ไปนะฮะอ่า แต่ถ้ารถที่เราจูนแล้วดีๆเนี่ย มันจะเบาเห็นไหมเสียงเครื่องมันเหมือน มันไม่ต้องออกแรงเยอะมันอ๋อแต่แต่รถอะ speed ที่เดินจูดเลยนะฮะแต่เดิมทีเนี่ยเครื่องลั่นแต่ speed ไม่เดินนะครับ แน่นอนยังไงก็กิน ผมบอกเลยว่ายังไงก็กิน เพราะว่า รถอะไม่มีระยะทางเลย เนี่ยเราเหยียบด้วยคันเร่งเท่ากันด้วยเชื้อเพลิงที่ต่ำกว่าด้วยซ้ำแต่รถอะ ไปยันไหนแล้วนะครับ แต่เดิมทีเนี่ยเชื้อเพลิงอะ ใช้เท่าเนี้ย ใช้เท่ากันเนี่ย แต่รถอะยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย ยังไม่มาถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเดิน speed ได้ช้า แต่พอมี speed แต่เราใช้เชื้อเพลิงเท่าเดิมเนี่ยแน่นอนรถมันจะต้องถึงจุดหมาย เราก็ดับเครื่อง พอดับเครื่องมันก็ไม่ได้เผาไหม้แล้วนึกออกไหมฮะก็มันมันก็ใช้เชื้อเพลิงแค่ส่วนหนึ่งแค่ตรงนั้น แต่ถ้ารถยิ่งไปเดินทางได้ช้า มันก็จะใช้เวลานานกว่าจะไปถึงจุดหมายนะฮะอ่า อันนี้เราปรับแก๊สอันนี้ลง ลดปริมาตรลงเยอะอยู่ เยอะอยู่นะฮะ เยอะ วิ่งเบามากเลยนะฮะ เบาแบบว่าขับลื่นๆ สบายๆเลยนะฮะ ราคานี้คือ คุ้มแน่นอนนะฮะ TRITON เบนซินนะฮะ ปาเจโร่เบนซินนะฮะอ่า TRITON ปาเจโร่ฟอร์จูเนอร์เบนซินนะฮะ เครื่องกระบะที่เครื่องเบนซินนะครับ อ่า จะมีรุ่นไหนบ้างอะ TRITON ปาเจโร่ ฟอร์จูเนอร์ วีโก้ เท่าที่จำได้แล้วก็อะไร เออเบนซิน ก็อ่าอยากได้เป็นนี้ก็ลองสอบถามเราได้เลยนะฮะ รถคันนี้จะมา remap ที่เราเมื่อวันศุกร์ เอ้ยไม่ใช่วันศุกร์ ใช่ดิเออวันศุกร์น่าจะวันศุกร์นะอ่าจะเข้ามาวันศุกร์ผมบอกว่า ค่อยมาวันอื่นดีกว่า เพราะว่า การปรับเครื่องเบนซินเนี่ยมันใช้เวลานะครับเอ่อถ้าลูกค้ามาห้าโมงเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยอยากจะทำให้เพราะว่า คือมันถ้ารีบเนี่ยมันไม่ค่อยดี เพราะว่ามันต้องปรับเสร็จแล้วดูค่า lambda แล้วลองวิ่งแล้วปรับ คือปรับตั้งแต่บน dyno แล้วมันข้างล่างก็ยังปรับกันอีกนะฮะอ่า ก็คือปรับเยอะมากนะครับ ปรับใช้เวลาหลายรอบอยู่นะครับ เราก็เลยอยากให้ลูกค้ามากลางวันกลางวันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วพอปรับอย่างเงี้ยมันจะไม่รีบนะฮะ อ่า แล้วก็เราได้ลองได้อะไรก็ ผลงานมันก็จะออกมาดีนะฮะ อ่า แล้วก็จะได้จะได้รถที่แบบแตกต่างกลับไปแล้วก็ ขี่แล้วสบายใจนะฮะ ไม่ต้องแบบไปขี่อืดๆอยู่นะครับ อ่า ไปขี่อืดๆอยู่ แล้วก็กินเชื้อเพลิงด้วยนะฮะ ต่อให้มันกินเท่ากันเนี่ย แต่รถที่อัตราเร่งดีกว่ายังไงก็ขับ ขับแล้วมันรู้สึกที่ดีกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าเออเราเหยียบไม่ไปอย่างนี้มันก็นะฮะ น่า ก็เราก็เลยใช้เวลาปรับ อ่า ค่อนข้างนาน เพราะว่าเพื่อที่ให้มันดีที่สุดนะครับ อ่า อันนี้ก็หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะฮะ <coughs> จากการลองด้วยอะไรด้วยสองชั่วโมงอะนะครับ อันนี้ไม่ต้องปรับอะไรละ อันนี้คือดีแล้วนะครับ อ่า ดีแล้ว ก็ขับเนี่ย เดิมทีเนี่ยเกียร์ห้าเนี่ยวิ่งตามท้ายเงี้ย ไม่ได้ ต้อง change ลงมาสี่นะครับ เพราะอะไร เพราะ เพราะมันไม่เดินนะครับ พอไม่เดินมันยิ่งตก ตกต้อง change เกียร์ รถอะพอตกแล้ว change เกียร์เนี่ยมันกินน้ำมันอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ายิ่ง change เกียร์ทำไมถึงกินน้ำมัน เพราะ speed มันตกลงไง มันเดิน speed ไม่ได้ ยิ่งเกียร์ที่ลงไปเนี่ยนะครับ speed ก็ยิ่งตก ยิ่งตก เพราะนั้นกินแน่นอนนะครับ อ่า แต่รถที่ใช้เกียร์คาเกียร์สูงได้เนี่ย เกียร์ เกียร์ห้าเนี่ย หรือเกียร์หกเนี่ย แล้วสามารถเดินไปได้ แล้วเหยียบแล้วพารถไปได้เนี่ย รถคันนั้นคือมันมีกำลังนะครับ มันไม่ต้อง change เกียร์ลงด้วย การ change เกียร์บ่อยๆกินน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นทฤษฎีง่ายๆเลยนะฮะ อ่า เนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็ยังเกียร์ห้าอยู่นะครับ รอบมาพันกว่าแล้ว แตะเบาๆมันก็อืด มันก็ดันขึ้นไปได้สบาย ไม่ต้อง change เกียร์เลยนะครับ อ่า ถ้ามันไม่ช้าจริงๆเนี่ยไม่ต้อง change เลยนะ แล้วขับการที่ขับไม่ change เกียร์เนี่ยมันไม่เหนื่อยด้วย ไม่ใช่เดี๋ยวสับ เดี๋ยวสับอะไรประมาณนี้นะ เกียร์ manual เนี่ยเหนื่อยอยู่แล้ว เหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก แล้วยิ่งต้องมา change กันบ่อยๆนี่ไม่ใช่นะ มันยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่นะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ อ่า ถ้า remap แล้วก็ อ่า ก็จะดีขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็บางคนถามว่าการ remap คืออะไรนะครับ อ่า มีถามนะครับ คือการ remap เนี่ยก็คือว่าคำว่า re เนี่ยหรือว่า re คำว่า re ก็คือว่าทำซ้ำทำใหม่ อ่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ reinstall ติดตั้งซ้ำติดตั้งใหม่ อ่า นะครับ rewrite เขียนซ้ำเขียนใหม่ คำว่า re ขึ้นหน้าแล้วตามด้วยอะไรเนี่ย มันจะทำมันจะแปลแปลว่าทำใหม่ อ่า อะไรประมาณนี้ ถ้าอ่าอย่างถ้า re deposit ถอนถอนเงินซ้ำอ่า อะไรประมาณนี้นะฮะ deposit แปลว่าถอนเงิน อ่า ก็แปลว่าถอนซ้ำๆอะไรประมาณนี้ คือถ้ามันมีคำว่า re เนี่ย recycle นะครับ เอามาทำซ้ำ เพราะฉะนั้นการ remap map อะไร map ก็คือว่าแผนที่ในกล่องรถยนต์เนี่ย เราเอามา remap เอามา re ก็คือว่าทำซ้ำใหม่ ก็คือว่าเอามาเขียนใหม่ แล้วเขียนทับลงไปใหม่อะไรประมาณนี้ เอามาดัดแปลงเอามาเขียนนะครับ แล้วก็เขียนสมองมันลงไปใหม่นะครับ อ่า ก็คือ remap นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีหลายชื่ออะ reflash ก็ได้ มันก็ก็เหมือนกันมีคำว่า re ขึ้นหน้านะครับ flash ก็คือการการแฟลชโปรแกรมเหมือนแฟลชโทรศัพท์เนี้ยแฟลชหน้าจอโทรศัพท์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แฟลชข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ลูกค้าน่าจะเข้าใจถ้าถ้าถ้าบอกว่าแฟลชโทรศัพท์ reflash อ่า ประมาณนี้นะครับ เหมือนกัน หรือว่าจูนก็ได้ จูนก็คือการปรับแต่งเนี่ยแหละ แต่คือไอการ remap เนี่ย มันเป็นการเอา map มาเขียน แล้วก็ใส่เข้าไปซ้ำนะครับ อ่าเขาก็เลยเรียกว่า remap นะครับ อ่า แต่จูนอ่ะ มันก็เรียกว่าจูนก็ได้นะครับ แต่คำว่าจูนจริงๆเนี่ย มันจะใช้ในนิยามแบบประมาณว่า จูนกล่องพ่วง จูนกล่องแก๊สไอเนี้ยจูน real time เขาเรียกจูน real time นะครับ จูนสดเลยเห็นค่ากราฟมันวิ่ง แต่การ remap คือไม่เห็นค่ากราฟมันวิ่ง แต่ใช้การคาดเดา cursor ว่า cursor เนี่ยที่มันวิ่งในกล่องมันจะไปจุดไหนอะไรยังไง จุดนี้นะ map มันวิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้มันจ่ายน้ำมันหนาเอาเราลดให้บาง จุดนี้บางเราเราปรับให้หนาอะไรประมาณนี้นะฮะอ่านิยามมันจะเป็นอย่างนั้น remap นะครับ อ่า ก็อ่าคือ <coughs> ก็เป็นคำถามนะที่ถามมาว่า remap คืออะไรนะพี่แล้ว re แล้วมันจะดีกว่าเดิมไหมอะไรเงี้ยอ่า คือต้องบอกงี้ ดีกว่าเดิมแน่นอน ถ้าเข้าใจปรับนะครับ แต่อาจจะแย่กว่าเดิม ถ้าไม่เข้าใจปรับ อ่า มันมันทำได้สองแบบนั่นแหละ คือทำให้มันแย่ก็ได้นะครับ ก็คือมันเป็นทำให้มันแย่ก็ได้ทำให้มันวิ่งช้าลงก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะกลัว เอ่อ แฟนเอารถไปซิ่ง แล้วขับซิ่งนะฮะ remap เพื่อล็อกความเร็วไว้ ล็อกมันไม่ให้มันวิ่งร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ อ่า ก็คือก็ทำได้นะครับทำแบบนั้นก็ทำได้นะครับ อ่า คือก็มันทำได้หลายนิยามนะฮะ แต่คราวนี้คำว่า re อ่ะก็คือว่าทำซ้ำๆทำใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า remap เอา map มาทำซ้ำใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ดูดข้อมูลจากสมองของรถลูกค้านี่แหละ เอามาดู แล้วก็มาแก้ แก้เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ย ก็คือการ remap นะครับ อ่า แล้วถามว่าตอน remap เครื่องเบนซินเนี่ย เราเราไปทำอะไรมั้ง ก็คือว่าปรับไฟปรับน้ำมันปรับอะไรก็ได้ที่ว่าทำให้รถมันวิ่งดีแหละว่าง่ายอ่า จุดประสงค์ก็คือทำไงก็ได้ให้มันวิ่งดีแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิง อ่า แค่นั้นนะครับ อ่า จุดหมายของเรานะครับ แต่เรื่องการทำนั่นก็คือมันก็เป็นขั้นตอนของทางร้านว่าจะปรับอะไรยังไงก็เป็นสูตรของแต่ละคนนะครับ อ่าอันนั้นก็คือมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่คราวนี้การ remap ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อ่า วันนี้คลิป TRITON นะครับ ก็น่าจะได้เห็นกันก็เอ่อวิ่งเอาออกมาลองนะครับ ก็ประมาณเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สิบสี่สิบห้าโลนะครับ จากร้านนะครับ บางทีเราก็ไป test ออกมอเตอร์เวย์มั่ง บางทีเราก็ test อยู่แถวนี้มั่งนะฮะ อ่า แล้วแต่สภาพรถแล้วแต่ ว่าเรา อยากเห็นอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า บางทีเรามองว่า เฮ้ย ตรงเนี้ย รถคันนี้ test แค่ประมาณนี้ อยากอยากจะได้การรถติดบ้างอะไร อ่า สภาพการจราจรแบบรถติดเราก็มา test แถวนี้นะฮะ เบรกมั่ง ไฟแดงมั่ง ออกตัวมั่งนะครับ แต่บางคันต้องการ test speed ก็จะ อ่า วิ่งยาวๆ ก็จะลองมอเตอร์เวย์นะ อ่ะ ถึงร้านนะครับ ก็ ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะฮะ TRITON สองจุดสี่ เบนซินกระบะนะครับ อ่า มันมีตัวปาเจโร่เครื่องตัวเดียวกันก็มีนะครับ แล้วก็ตัว ปาเจโร่ TRITON แล้วก็ตัวมีตัวสามพันสองด้วยนะครับ คันนี้เรามีการปรับ อ่าอย่างมากนะครับ อือหือเดินวืดเลย เบาเท้าเลยนะครับ เหยียบนี่ไปปิวเลยนะ อ่า แตกต่างกับเดิมเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ วันนี้จบคลิป TRITON แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมี อะไรน่าสนใจก็จะเอามาให้ดูนะฮะ อ่า วันนี้ สมบูรณ์แบบนะครับ เรียกว่าใช้ได้นะครับ อ่า เอาสั่งเด็กมาเก็บ